ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มิตรรักนักสะสมนะครับ ผู้ที่ชอบเกี่ยวกับ การซื้อขายเหรียญนะครับ มาพบกัน อีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนหลัก4 Channel นะครับสำหรับช่องคนหลัก4 Channel นะครับ วันนี้ครับ มีเหรียญที่จะ นำมาให้มิตรรักนักสะสมนะครับได้ ทำความรู้จักนะครับกับเหรียญ องค์ร.9นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างหายากนะครับในณปัจจุบันนี้นะครับ และมีการซื้อขายกันจริงนะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ เพื่อนๆนะครับ สังเกตเห็นได้เลยครับว่าเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่เก่านะครับ เป็นเหรียญเก่ามากนะครับ แค่เห็นพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็รูปลักษณ์ของเหรียญนะครับ คือเหรียญอะไรนะครับ ครับ เป็นเหรียญครุฑนั่นเองนะครับ เหรียญครุฑนะครับ ครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญครุฑนะครับ เป็นเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2517 นั่นเองนะครับ นะครับ เหรียญปี 2517 นะครับ มีการประกาศใช้นะครับเมื่อ วันที่ 25 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2517 นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญ ครุฑนะครับปีพ.ศ. 2517 นะครับอยู่ที่ 248,978,000 เหรียญนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เหรียญนะครับ มีราคาพุ่งสูงอย่างน่าตกใจนะครับ ก็ตามกระแสนะครับเป็นเหรียญที่ถือว่า ค่อนข้างหายากนะครับ ก็การสะสมนะครับก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ มีการซื้อขายกันนะครับมีการซื้อขายเหรียญปีพ.ศ.นี้สูงถึง 1,000 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญ ปีพ.ศ. 2517 เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญครุฑนะครับ มีราคาสูงถึง 1,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ ไม่ใช่เหรียญปลอมนะครับแต่ว่าเหรียญปีพศนี้นะครับเป็นเหรียญที่ปลอมเยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดนะครับต้องเป็นเหรียญที่ เหรียญแท้เท่านั้นของแท้นะครับต้องเป็นของแท้นะครับ ของแท้ดูยังไงนะครับก็จะ มี วิธีการดูนะครับของเหรียญ อันนี้นะครับเหรียญนี้ทางช่องก็ได้มานะครับได้มาจาก เพื่อนนะครับ เพื่อนที่เก็บสะสมเหรียญเหมือนกันครับ ถามว่าเหรียญนี้แท้หรือไม่นะครับ ซึ่งของปลอมระบาดเยอะนะครับ ทางช่องก็พยายามดูนะครับว่าเหรียญแท้มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ลักษณะที่ทาง ช่องคนหลักสี่ครับได้สัมผัสมานะครับ ก็คือนะครับ ตรงปีกนะครับ นี่ การที่ทางช่องนะครับได้ศึกษามานะครับ ก็คือนะครับแฉกของปีกครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ แฉกของปีกนะครับ จะกว้างครับถ้าเป็นของจริงนะครับ แต่ทางช่อง ไม่ได้นำมานะครับแต่ว่าเหรียญนี้ดูแล้ว ไม่น่าแท้นะครับไม่น่าแท้นะครับ แฉกของปีกนะครับ จะกว้างนะครับแต่นี่ถี่นะครับมีความถี่ ครับอีกฝั่งนึงครับสังเกตได้ชัดเลยนะครับ ถี่เกินไปนะครับถี่เกินไป และก็ ตรงหางนะครับหางของพญาครุฑนะครับ นี่ก็ถี่เกินไปอีกนะครับแฉกต้องห่างกว่านี้นะครับ ต้องมีระยะ ของ หางนะครับหางของพญาครุฑนะครับ เยอะไปนะครับนี่เยอะไปนะครับทั้งหางทั้งปีกนะครับจะเยอะเกินไปนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นเหรียญที่เลียนแบบขึ้นมานะครับ ที่ทางช่องมีอยู่ในหน้าขณะนี้นะครับเพราะว่าเหรียญปีพ.ศ. 2517 นะครับ มีการปลอมแปลงกันเยอะนะครับ ก็มีการยกเลิกนะครับยกเลิกการ ใช้เหรียญปีพ.ศ. 2517 นี้นะครับ ซึ่ง ผลิตออกมาได้ไม่นานนะครับเกิดมีปัญหานะครับ ก็เลยมีการยกเลิกนะครับยกเลิก การใช้เหรียญ ชนิด1 บาทนะครับปีพ.ศ. 2517 ไปนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะครับณปัจจุบัน ก็มีการตามหาเหรียญที่แท้จริงนะครับ เหรียญที่เป็นของแท้นะครับ เพื่อนๆก็ใครมีก็ลองสังเกตดูนะครับว่าเหรียญที่มีความแท้นะครับ ครับ จะต้องไม่ถี่นะครับตรงปีกนะครับ ปีกสองข้างแล้วก็ด้านหางนะครับหางพญาครุฑนะครับ ถ้าเป็นของจริงนะครับ จะมีมูลค่าครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับสำหรับ เหรียญพญาครุฑนะครับ รัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2517 นะครับ ทางช่อง คนหลักสี่นะครับก็เก็บสะสมเหมือนกันนะครับใครมีก็ลอง นำมาให้ทางช่องนะครับได้ รับชมนะครับว่าเพื่อนๆมี อย่างที่นะครับทาง คนหลักสี่ได้ พูดไปหรือเปล่านะครับ จุดสังเกตก็คือ2จุดหลักๆนะครับที่ทางช่องได้ พอที่จะดูนะครับดูออกว่า เหรียญ ปีพ.ศ. 2517 นะครับมีความ ของแท้นะครับของแท้พูด คือไม่ใช่เหรียญปลอมแล้วกันนะครับแต่เหรียญนี้ดูแล้วนะครับดูแล้ว มีจุดผิดปกติเหมือนกันนะครับ และด้าน พระบรมฉายาลักษณ์เหมือนกันนะครับ จะมีผิดปกติเหมือนกันนะครับอย่าง มอม้านะครับมอม้า เราเอาแค่ ง่ายๆก็คือตรง พญาครุฑก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ ตรงแฉกของปีกและหางนะครับโอเคนะครับ เพื่อนๆใครมีก็ลอง นำมานะครับให้ทางช่องช่วยดูก็ได้นะครับโดยทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับทางช่องก็มีการซื้อขายเหรียญเหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมไม่ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ทางช่องคนหลักสี่ไม่ใช่ร้านรับซื้อโดยตรงนะครับเป็นแค่ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็ซื้อเพื่อเก็บสะสมเหรียญนะครับ เพื่อนๆใครมีครับก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับเดี๋ยวทางช่องจะ save นะ save เบอร์หรือว่าอาจจะโทรไปหาเลยนะครับแล้วก็ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับเราก็สามารถพูดคุยผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับทางช่องก็ยินดีนะครับที่จะให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับสำหรับเหรียญ พญาครุฑนะครับทางช่องคนหลักสีก็มีข้อมูลมาฝากนะครับ เพื่อนๆนะครับประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ คนหลัก4นะครับได้ หาเหรียญที่มีมูลค่านะครับเพื่อทำการซื้อขายนะครับ เพื่อเก็บสะสมและก็ เพื่อ สร้างรายได้ให้แต่ละคนนะครับว่า ใครที่อยากจะมีรายได้นะเกี่ยวกับการเก็บสะสมเหรียญในแต่ละปีพศสามารถมาปรึกษาได้นะครับ เพื่อทางช่องจะได้นะครับ ซื้อนะครับ เอาเป็นว่าเรามาซื้อขายกันเลยนะครับดีกว่านะครับ สำหรับทางช่อง ก็มีข้อมูลมาฝากนะครับ มีรักนักสะสมประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากเหรียญครุฑไว้ด้วยครับปีพศ 2517 พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ